สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ มีโอกาสได้ซื้ออะไหล่เครื่องตัดหญ้า Honda GX ห้าสิบ นะครับเป็นอะไหล่แท้จากศูนย์บริการนะครับ เดี๋ยวจะมาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแหวนลูกสูบนะครับ แหวนลูกสูบก็ราคาสามร้อยบาทนะครับ แท้ศูนย์นะครับ มีแหวนนะครับ มีแหวนลาน แหวนอัดนะครับ ครับ ลูกสูบครับลูกสูบเท่าไหร่เนาะลูกสูบเนี่ยเดี๋ยวราคานะ ลูกสูบก็ราคา หนึ่งร้อยเอ่อสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยนะครับแท้นะครับ มีอันนี้เป็นเฟืองพลูกเบี้ยวนะครับ เฟืองตัวนี้ นะครับ ราคาก็ สามร้อยห้าสิบบาท เป็นอะไรอีก อันนี้เป็น ฝากรองอากาศนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแท้ศูนย์นะครับ มี ซีล ซีลข้อเหวี่ยงครับ ซีลข้อเหวี่ยงกี่บาทนะติดราคาไหม อ๋อติดราคาเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ครับ ติดข้อเหวี่ยงซีลแท้ศูนย์นะครับ Honda นี่ หัวเทียน หัวเทียนแท้นะครับ ไม่ระบุราคาไว้ เนี่ยประมาณแปดสิบบาทครับ น้ำมันเครื่อง ขวดละ ประมาณแปดสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ หมดยัง อ่าหมดแล้วนะครับ อันนี้ครับเครื่องตัดหญ้า